โหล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  ครบรอบสิบปี Shadow Fight ทู โอเค ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกลับมา เริ่มกันกับ Shadow Fight อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครบรอบสิบปี Shadow Fight นี่ก็ผ่านมาสิบปีแล้วนะครับผม โอ้เผลอไปนี่ผ่านมาสิบปีตอนนี้ โอเคขออนุญาตซ้อมสักครู่ก่อนนะ ยังไม่สู้เลย ไม่เคยยำเกรง พวก ช่วงติงนี่เท่าไหร่หรอก มันมีกระบวนท่าอยู่แล้วโอ้ยไม่ มันแม่งตัดล่างอะไรก็ได้เดี๋ยววะ โอ้ย โอ้ยมันจะ ตัดล่างทำไมเรา มาดิ โอ้ย <coughs> raw two อุ้ย อือน็อก ไม่น็อกไม่โดน ไม่โดนโอเค ได้อยู่ You know you should could do it. Now you need find yourself weapon. ตามหาอาวุธของเรา ห้าสิบเหรียญจัดไป Map Open Map ไป เอาไวๆเลยนะเกมนี้มันแน่นอนอยู่แล้วเล่นเป็นอยู่แล้วถูกไหม ต้องสู้เหรอ สู้ก็สู้อ่ะอีกแมตช์ก็ได้ไหม ปกติมันเป็นรูป มิสอ๋อ น่าจะเป็นแต่กับ อ้าว โอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หนุ่ม จริงๆด้วย นี่ ติดเกะไปดิ อืม อืม ไม่โดนอีกแล้วอืมโอเค ฮู้ ไปหนึ่ง เฮ้ยมึงกล้าฟันหัวหน้าเมกูเลยเหรอ ร่ำรวยครับร่ำรวย ร่ำรวยกันเลยทีเชียว ไปดูอะไรละ ฮีโร่รีบอร์ รีบอร์ด มีคนจัดไม่ให้ได้เปล่าวะ เดี๋ยวนะ